มาพี่น้องสิผัดข้าวกินเที่ยงแล้ว ยายก็สิเอา เคียงกระเทียมเอาหอมลง ยายบ่มีหัวหอมใหญ่ยายก็สิเอาหัวหอมแดงนี่เจียวแทน หุงข้าวหลายแล้วก็เลยสิผัด เจียวหอมกับกระเทียมให้มันเหลืองๆก่อน มันจะได้มีความหอม แล้วก็เอาหมูตามลงไป ข้าวหอมมะลิพี่น้อง หุงแล้วเพิ่นก็สิมักเป็นก้อนจั่งซี้ล่ะ มันเป็นข้าวใหม่ ค่อยผัดใจเย็นๆ เดี๋ยวเพิ่นถือความร้อนเพิ่นก็สิละลายเอง เราก็แตะไปเรื่อยๆ หุงข้าวหลายย้านมัน เหลือ ให้เพิ่นหุมจักหน่อยกัน เดี๋ยวยายก็สิเอาผักลง ใส่น้ำมันน้อยๆ อาหารเพื่อสุขภาพพี่น้องใส่ผัก เยอะๆ ผัดข้าวบ่มีสูตรดอกพี่น้อง ตามสะดวกแบบใดก็เอา แซ่บปาก เจ้าของเลยล่ะ เอาผักเอาผักโปะไว้ก่อน ข้าวโปะผักไว้ แตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ยายก็สิเอาเครื่องปรุงลงในถ้วยใน ราดกับข้าวแล้ว น้ำตาลเกลือ ผงชูรส น้ำตาล ข้าวไหม้ก็สิผัดยากจักหน่อย สูตรผู้เฒ่าก็สิใจเย็นจักหน่อยพี่น้อง เฮาก็สิหุมไปเรื่อยๆ ให้ข้าวเพิ่นเปื่อยออกจากกัน ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมันยาวเกินไปแล้วจ้า